ใครระหว่างนี้มีส่งมาเรื่อยๆนะค่อยๆทยอยส่งมาก็ได้ เมื่อไหร่จะถูกหวย กองสวัสดิการกองสวัสดิการชื่อติ๊งตองเหรอ ชื่อติ๊งตองหรือติ๊งตอง ไหนยกมือสิ ติ๊งตองเหรอ ไหนวะ อ๋อเราเองเหรอ อ๋อไม่ใช่หนู อ๋อ เขาเขียนกองสวัสดิการติ๊งตอง อ่าเป็นติ๊งตองซะแล้วนะ และคำถามมันก็ติ๊งตองซะจริงๆเลยนะเมื่อไหร่จะถูกหวยกูจะรู้กับมึงไหม ถ้ากูรู้ป่านนี้กูก็คงรู้แล้วล่วงหน้าไปแล้วว่ากูจะถูกหวยวันไหนอะนะ เราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าจะถูกหวยวันไหนแล้วเลิกไปหาหมอดูเลิกถามหมอดูว่าเราจะถูกหวยเมื่อไหร่อีตัวหมอดูมันก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันจะถูกหวยไหมถ้ามันรู้หรืออาจารย์รู้เลขอย่างเงี้ยมีคนพยายามถามเลขอาจารย์ว่าอาจารย์จะจะถูกหวยอะไรดีมีหวยอะไรบอกไหมถ้าอาจารย์รู้ อาจารย์จะไม่บอกเลขใครเลยเพราะอะไรกูซื้อเองไม่ง่ายกว่าเหรอไปกว้านซื้อให้หมดเลยลอตเตอรี่ตรงไหนไปกว้านซื้อเลขมาแล้วเอาไปขึ้นเงินคนเดียวสบายใจไหมล่ะรวยคนเดียวจะแบ่งคนอื่นทำไมถ้าตัวเองรู้อ่ะมันจะมีใครมาแบ่งความรวยตัวเองมีป่ะไม่มีหรอกขลาดเวลามันขายของมันยังอยากขายของคนเดียวเลยถูกป่ะมันไม่อยากมีคู่แข่งไม่อยากมีคนที่มาแข่งขายแข่งกับมันเลยแล้วนับภาษาอะไรการถูกหวยมันจะมาแบ่งปันเลขให้คนอื่นซื้อเหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้ามันรู้จริงมันซื้อเองไปแล้วมันรวยเองไปแล้วมันมานั่งเก็บเงินพยากรณ์ทำนายทายทักเราทีละไม่กี่บาทหรอกเสียเวลารวย ถูกหวยมันรวยง่ายใช่ไหมล่ะมึงก็ปัญญาอ่อนนะ อาจารย์อายุเท่าไหร่คะ มึงไม่พ้นเลขกับกูว่า หลอกถามอาจารย์สูงเท่าไหร่จะเอาสามตัวตรง อาจารย์อายุเท่าไหร่มึงจะเอาสองตัวตรงเห็นไหมเบอร์รองเท้าก่อนไหมล่ะ <laughs> มันหนีพ้นหวยในวันนี้ อ่ะเริ่มมีประโยชน์แล้ว หลักปฏิบัติสามสิบแปดประการมงคลแห่งชีวิต ข้อใดที่สำคัญและเป็นหลักเริ่มต้นกับชีวิตดีที่สุดได้ทุกข้อเลยไม่มีจุดเริ่มต้น สามสิบแปดประการเป็นมงคลทั้งสิ้น ในมงคลสามสิบแปดไม่ว่าจะคบบัณฑิตอย่าคบคนพาล มีกัลยาณมิตรคบกัลยาณมิตรอะไรก็แล้วแต่นะทุกเราเนี่ยสามารถนำมงคลสามสิบแปดอาจารย์พูดไม่ได้หมดหรอกในที่นี้มันเยอะให้เราไป search Google ก็ได้แล้วหามงคลสามสิบแปดประการแล้วเอาสิ่งนั้นไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยถ้ารู้สึกว่ามงคลสามสิบแปดประการมันโอ้มันยากจังเลยมันอ่านไม่ไหวเอามงคลสิบประการ พระพุทธเจ้าบอกว่าใครสามารถทำมงคลสิบประการนี้ได้ ย่อเหลือสาม สามประการนี้ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีได้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้นแล้วคืออะไรรู้ไหมกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตเนี่ยมงคล เลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดี จะมีแก่บุคคลไหนก็ตามถ้าบุคคลนั้นปฏิบัติตามกุศลกรรมบทสิบอาจารย์พูดไปแล้วตอนต้นเลยกุศลกรรมบทสิบ สิบข้อกายวาจาใจสุจริตใครทำได้นั่นแหละมงคลสูงสุดในชีวิตเพราะนั้นทำให้ได้การทำงานจะยึดหลักอะไรจะทำให้การทำงานประสบความสำเร็จ การทำงานที่จะประสบความสำเร็จต้องยึดหลักอะไรอิทธิบาทสี่ก็ได้ อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาฉันทะคือความพอใจในการทำงานเวลาเราจะทำงานอะไรสักอย่างเราจะมีความพอใจในการทำงานไหมถ้าเราไม่พอใจในการทำงานมันจะทำงานได้อย่างเต็มที่ไหมไม่เต็มที่เหมือนเราโดนบังคับอ่ะเวลาเราโดนบังคับให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันก็จะผลงานออกมาไม่ดีเพราะอะไรเราไม่เต็มใจดังนั้นเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้เกิดคำฉันทะคือความพอใจในการทำสิ่งนั้นเมื่อเราพอใจในสิ่งใดการทำสิ่งนั้นจะออกมาดีวิริยะความเพียร เมื่อเราลงมือทำอะไรแล้วเนี่ยให้พยายามมีความเพียรในการลงมือกระทำอย่างยิ่งอย่าทำแบบรอรอแหละแหละเยอะเยอะเยินเยินทำด้วยความจริงจังทำด้วยความเต็มใจทำด้วยความตั้งใจ วิริยะเนี่ยคือความเพียรเพียรขนาดไหนเพียรแบบไม่ถอยกลับอ่ะทำแล้วทำอีกไม่ลดละไม่ลดเลิกทำอย่างถึงที่สุดทำอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำด้วยความตั้งใจของเราไม่ให้เผลอไม่ให้ผิดพลาดนี่คือฉันทะ เอ่อ อะไรวะลืมเลย ฉันทะวิริยะเออวิริยะความเพียรจิตตะ การกำหนดไว้ในใจ ตลอดเวลาว่าเราจะตั้งใจทำงานนี้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกำหนดไว้ใจในใจตลอดเวลาว่าเราจะทำงานนี้ด้วยความตั้งใจอย่างเต็มที่กำหนดไว้ในใจว่าเราต้องมีสติสัมปชัญญะในการที่จะทำงานในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างไม่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนมีสติสัมปชัญญะจดจ่อลงที่การงานนั้นไม่เผลอไม่พลาด วิมังสาคือการพิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริงของกิจการงานนั้นว่าเออเราสามารถทำงานได้เต็มที่แค่นี้ก็ต้องยอมรับว่าเต็มที่แค่นี้ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องพัฒนาขีดความสามารถศักยภาพของตัวเองให้ยิ่งขึ้นไปอย่างเงี้ยเรียกว่าหลักในการปฏิบัติในการทำงานใช้หลักอิทธิบาทสี่เลยเออ ง่ายๆแค่นี้เราสามารถนำไปปฏิบัติใช้ตามชีวิตประจำวันเราได้เลย ต่อไป เอาเมื่อกี้ลืมอ่านชื่อเลยคำถามดี ชุนชนะเหรอ ชื่อแมทเหรอ แมทชุนชนะโชติกลางเออคำถามดีอยู่ไหนอ่ะ ไม่อยู่เหรอ กลับบ้านไปแล้วหรือเปล่า อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นโอเค ตบหัวเพื่อนเล่น ตบหัวเพื่อนแล้วเพื่อนด่า อะไรวะ ตบหัวเพื่อนแล้วเพื่อนด่าทำไงดีครับ ลากแต้มเหรอหนึ่งทับสอง อยู่ไหนวะอ๋อเด็กนักเรียนเหรอ คนไหนถามคำถามนี้ ตบหัวเพื่อนเหรอ ตบหัวเพื่อนแล้วเพื่อนด่า ทำไงดีครับมึงต้องทำที่ตัวมึงเองไม่ใช่ไปทำกับเพื่อนมึงเป็นคนตบหัวเพื่อนแล้วเพื่อนด่ามึงก็สมควรแล้วไปทำเขาทำไมล่ะ ยังมีหน้ามาถามว่าเราต้องทำยังไงดีมึงก็ขอโทษมันสิ เออแค่ขอโทษเขาอะไปทำทำไมอย่าไปทำลายทำร้ายกันเราเป็นเด็ก เล่นกันดีๆเอออย่าไปทำลายอย่าไปเบียดเบียนเดือดร้อนกันให้ได้ยาก แต่งรถแล้วแม่ด่า ทำไงครับ จากเหนือมหนึ่งทับสองเหรออันนี้เด็กมหนึ่งเหรอมต้นเหรออ๋อ แต่งรถมีรถขับไว้เหรอเด็กมหนึ่งเดี๋ยวนี้ อ๋อมีแล้วเหรอโอ้ก็เลิกแต่งแค่นั้นเอง หาเงินเองให้ได้ก่อนแล้วมึงก็ไปแต่งรถนะ หาเงินให้ตัวเองได้ก่อนเออแม่ด่าก็ถูกต้องแล้วเอาเงินไปกินขนมไม่ใช่เอาเงินไปแต่งรถ แต่งให้มันน้อยๆลง การแก้ไขปัญหาการนินทาใส่ร้าย วิธีการแก้ไขปัญหาการนินทาว่าร้ายคนอื่นที่ดีที่สุดคือ ไม่ต้องไปแก้ที่เขาแก้ที่เราใครจะนินทาใส่ร้ายป้ายสีเราว่าเรารังเกียจเดียดฉันเราปล่อยเขาไปไม่ใช่เรื่องของเรา อาจารย์ถามว่าคนนินทาเราอ่ะ มันเป็นลักษณะของคนที่ อาจจะมีความอิจฉาเล็กน้อย อาจจะมีความไม่พอใจในสิ่งที่เราทำหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คำถามคือคำนินทามีผลอะไรกับเราไหมเอาความเป็นจริงลองตอบอาจารย์หน่อยคำว่ามีคนนินทาเราเอาเราไปพูดลับหลังมันมีผลกับเราไหม มันจะมีผลกับเราก็ต่อเมื่อเราไปใส่ใจมัน เพราะเมื่อเราใส่ใจคำถามคือคำนินทานั้นเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าเป็นเรื่องจริงเช่นมีคนนินทาอาจารย์ทำไมอาจารย์เบียร์หัวล้านจังวะ ทำไมหัวมันโล้นจังเลยวะอาจารย์ต้องโกรธไหม ถ้าเป็นปกติก็อาจจะต้องโกรธถ้าอาจารย์ไปใส่ใจแต่คำถามคือถ้าอาจารย์ไม่ใส่ใจอาจารย์จะโกรธไหม ย่อมไม่โกรธเพราะอะไรอาจารย์ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเออกูหัวล้านก็ในเมื่อเราหัวล้านจริงๆเราจะปฏิเสธการหัวล้านของตัวเองได้ยังไงเขาด่าอุ้ยมึงวันนี้คนนี้มันแต่งตัวมาแก่แก่แก่มากเลยแก่ตั้งแต่ผมจะหลดปลายเล็บไปนะ คำถามคือเราแก่จริงไหม จริงป่ะ เริ่มไม่แน่ใจตอบแล้วอ่าไม่จริงพยายามจะปฏิเสธว่าไม่จริงอาจารย์แต่ถ้าเราแก่จริงเราต้องยอมรับนะต้องยอมรับถ้าเรายอมรับได้เราจะมานั่งเดือดเนื้อร้อนใจกับเรื่องคำนินทาคนอื่นนะไม่มีเพราะอะไรก็มันเป็นเรื่องจริงวิธีการคืออะไรอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องจริงเรายอมรับไปตามความเป็นจริงไม่ต้องไปสนใจอะไรมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วยอมรับไปตามความเป็นจริงแต่อะไรไม่จริงทำยังไงเปิดเผยซะว่าสิ่งนี้จริงสิ่งนี้ไม่จริงเปิดเผยไปตามความเป็นจริงก็ในเมื่อไม่จริงเราก็แค่แก้ไขแต่ต้องเดินไปด่าเขาไหม ไม่ต้องเดินไปด่าเขานะเราแก้ไขที่ตัวเราเองด้วยการที่ใครมาถามอะไรเปิดเผยได้ก็เปิดเผยไปแค่นั้นเองพระนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อมีคนนินทาใส่ร้ายป้ายสีเราได้คำไม่จริงให้ทำอะไรทำตัวเสมอด้วยแผ่นดินแผ่นน้ำอย่าหวั่นไหวต่อสิ่งนั้น เวลาเราเคี้ยวก้อนหินเนี่ยระหว่างฟันกับก้อนหินอะไรแตก ฟันแตกใช่ไหมทำตัวเป็นก้อนหินซะเวลาเขาเอาเราไปเคี้ยวฟันเขาจะได้แตกระหว่างสายบัวฟาดกับภูเขาสายบัวฟาดภูเขาภูเขากับสายบัวอะไรแตก สายบัวแตกใช่ไหมจงทำตัวเป็นเหมือนภูเขา เมื่อเขาฟาดเราคนที่แตกคนที่เสียคือเขาไม่ใช่เรา ตอนนี้อาจจะกำลังจะโดนโดนใส่ร้ายป้ายสีเยอะมากจากคำไม่จริงมันมีจริงไม่จริงปะปนกันไปหมด แล้วเมื่อวันหนึ่งความจริงถูกเปิดเผยออกมาเราคิดว่าคนที่เสียคืออาจารย์หรือคนที่เสียคือเขา ต้องเป็นคนที่ใส่ร้ายป้ายสีเราถูกต้องป่ะเขาต้องเป็นฝ่ายเสียเมื่อทุกคนรับรู้ความจริงหมดคนนั้นจะแพ้ภัยแก่ตัวเองไปเพราะอะไรจากเดิมตอนนี้ทัวร์หันมาลงอาจารย์เดี๋ยวอีกสักพักทัวร์จะหันไปลงคนอื่นแทนเพราะอะไรเมื่ออาจารย์เปิดเผยความจริงทุกอย่างออกมาแต่ละคนแต่ละคนจะแพ้ภัยตัวเองหมดหน้าที่เราทำอะไรไม่ต้องไปทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาหน้าที่เราเปิดเผยความจริง ความจริงเป็นแบบไหนพูดแบบนั้น ความจริงเป็นอย่างไรบอกไปแบบนั้นแค่นั้นเลยเราไม่ต้องไปโกหกยิ่งโกหกยิ่งเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ตัวเองยิ่งเกิดความเสื่อมเสียแก่ตัวเองเราจำไว้ ไม่มีคำว่าหมาจนตรอกไม่มีคำว่าจนตรอกสำหรับคนที่ประพฤติปฏิบัติตามธรรมหรือยืนอยู่บนพื้นฐานความจริง ไม่ว่าใครจะใส่ร้ายป้ายสีนินทาว่าร้ายเราแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาพูดเราไม่ได้ปฏิบัติตามแบบที่เขาเนี่ยไปโจทย์ไปจันไปใส่ร้ายป้ายสีให้เรายืนหยัดอยู่บนหลักสัจจะความจริงตัวนั้นเป็นบาดฐาน เราต้องยืนหยัดบนความจริงความจริงนั้นจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอ อย่าหาข้ออ้างในการโกหกเพื่อสร้างภาพลักษณ์ตัวเองให้ดีหน้าที่เราพูดจริงตามนั้นตัวเองผิดก็พูดว่าผิดแต่ที่เขาบอกเราอันไหนผิดเราแก้ไขให้ถูกต้องแต่ไม่ต้องไปพยายามบิดผิวบิดเบี้ยวเพื่อให้คนยอมรับนับถือเราไม่ต้องผิดว่าผิดถูกว่าถูกจริงว่าจริงใช่ว่าใช่อย่าไปโกหกถ้ายิ่งโกหกเพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูดีมันจะยิ่งซ้ำเติมตัวเองให้หนักหนาสาหัสกว่าเดิมอย่างที่คนในโลกใช้คำว่าแถ แถ มีแต่เจ็บนะเพราะสีข้างมันจะถลอก มันจะเปิดเปิงไปเรื่อยยิ่งแถไปเรื่อยแผลก็ยิ่งเข้าเนื้อในถึงเนื้อในกระดูกถึงเยื่อในกระดูกมันจะเจ็บเจียนตายทุกเจียนตายเพราะฉะนั้นให้เราพูดตามหลักสัจจะความจริงหน้าที่มีแค่นั้นหน้าที่เราพูดตามความจริงแก้ไขทุกอย่างตามความเป็นจริงไม่ใช่แก้ไขทุกอย่างตามการโกหกตอแหลไม่ได้ต้องแก้ไขทุกอย่างตามจริงเสมอ ให้เราเข้าใจตามบริบทนี้ รักเสมอครับ หวานมาเชียร์บอกรักกูด้วยนะมหนึ่งทับห้า โอ้โหเด็กนักเรียนก็รักกูด้วยเนี่ยนะ ต่อไป ต้องอยู่กับคนที่ไม่รัก จะมีวิธีรับมือกับเขายังไง ต้องอยู่กับคนที่ไม่รักจะมีวิธีรับมือกับเขายังไง หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงใครหมายถึงคนไม่รักนี่คือเพื่อนหรือผัว คำถาม ใครตอบได้คำถามที่ใครถาม คำว่าอยู่กับคนไม่รักจะมีวิธีรับมือกับเขายังไงเนี่ยคืออยู่กับแฟนเหรอ ใครตั้งคำถามนี้ขอขอถามเพิ่มเติมหน่อย มีไหม ไม่รู้อยู่ไหน คือมันมีสองบริบทต้องอยู่กับคนไม่รักจะมีวิธีรับมือยังไงเนี่ยหนึ่ง คนไม่รักเนี่ยเราต้องรับมือเขายังไงสมมุติถ้าเป็นสามีภรรยาเราเขาไม่รักเราแล้ว ทำยังไงไม่ต้องทำอะไรต่างคนต่างอยู่เพราะเขาไม่รักเราแล้วตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะมันวืด ตบลงตบมือสองข้างมันดังนั่นหมายความว่าต้องอาศัยสามีเรารักกับเราด้วยแต่ถ้าภรรยาหรือสามีเราเลิกรักเราแล้วไม่รักเราแล้วเราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงแล้วปล่อยเขาไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องทำอะไรกลับมาทำที่ตัวเองคือยอมรับความจริงแล้วมีชีวิตอยู่ต่อไปถ้ายังต้องอยู่ร่วมกัน หรือถ้าสามารถไม่อยู่ร่วมกันแต่ต้องเดินจากกันไปก็เดินจากกันไปด้วยดีไม่ต้องไปเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อกันและกันแต่ถ้าเราต้องอยู่กับคนไม่รักเช่นคนในที่ทำงานไม่รักเราไม่ชอบเราไม่พอใจเราเพื่อนร่วมงานญาติสาโลหิตรังเกียจเดียดฉันเรา ไม่รักทำยังไงไม่ต้องทำอะไรเปลี่ยนแปลงตัวเองถ้าในสิ่งที่เขาด่าเราไม่ชอบเราไม่พอใจเราแล้วมันเป็นตัวชี้วัดชัดเจนว่าเออเราเป็นคนสันดานแบบนั้นจริงๆวิธีการง่ายที่สุดคือเปลี่ยนตัวเองซะ เปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เปลี่ยนเพื่อให้เขารักเปลี่ยนเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นมองบุคคลนั้นว่าเป็นบุคคลผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เราเพราะเขากำลังชี้ให้เราเห็นว่าเราเนี่ยกำลังประพฤติยังไงดีไม่ดียังไงและควรจะต้องแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวเองยังไงวิธีการคือเปลี่ยนแก้ไขตัวเองครับมองว่าเป็นผู้ชี้ขุมทรัพย์แก่เราเขากำลังมีประโยชน์กับเราในขณะนั้น ถ้ามีคนเอาเราไปพูดผิดๆที่ไม่ใช่ความจริงผิดศีลข้อไหนก็ถ้าไม่ใช่ความจริงมีเจตนาในการบิดเบือนจากความจริงก็เรียกว่าโกหกแค่นั้นเลยก็ผิดศีลข้อสี่คือการพูดโกหกเพราะนั้นใครก็ตามใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไม่รู้จริงพูดผิดจากหลักความจริงรู้อยู่แล้วว่าเขาทำแบบนี้แต่ไปบอกให้ผิดว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้ไปใส่ร้ายป้ายสีเขานี่เรียกว่าการโกหกผิดศีลไม่สำรวมในวาจาอ่า เมื่อลูกบอกว่าตัดขาด จากการเป็นแม่ลูกกัน ลูกบอกว่าจะตัดขาดจากแม่ เราเนี่ยควรทำหัวใจอย่างไรให้หยุดเสียใจหยุดเลยเออลูกมันอยากจะตัดขาดปล่อยให้มันตัดขาดไปเรื่องของมันช่างหัวมันหน้าที่เราดูแลตัวเองให้มีความเข้มแข็งในปัจจุบัน เราอย่าไปอาศัยว่าใครต้องมาดูแลเราตอนแก่เข้าไม่ต้องเราสร้างเหตุปัจจัยด้วยการตั้งใจในการดูแลตัวเองใครจะไม่ใส่ใจเราไม่เป็นไรแต่เราต้องใส่ใจตัวเราเอง พระพุทธเจ้าสอนอยู่แค่สองเรื่องหนึ่ง ให้มีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ สองให้มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะอย่าเอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนเองโดยอาศัยธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งไม่ต้องไปพึ่งลูกพึ่งหลานมันพึ่งไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นมันอย่าตัดขาดใช่ไหมปล่อยให้มันตัดขาดไปวิธีการทำใจคือมีสติสำรวมระวังอยู่กับปัจจุบันขณะ เราอยู่กับตัวเอง สร้างเหตุปัจจัยกับตัวเองมีความสุขกับตัวเองในปัจจุบันขณะไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งใดฝึกปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมฝึกทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะมีความสุขลูกมันไม่ได้เป็นทุกอย่างในชีวิตเราก่อนหน้านี้เราอยู่ได้ก็ไม่เห็นมีลูกก็อยู่ได้แต่ทำไมเวลาแก่ขึ้นมาแล้วบอกว่าต้องมีลูกเพราะลูกจะตัดขาดก็กลับไปทำใจเหมือนเดิมในสมัยที่ไม่มี เรามีลูกแล้วเกิดความเสียใจเกิดความทุกข์ร้อนเพราะลูกจะตัดขาดจากความเป็นแม่เป็นลูกต่อกันและกันเราทุกข์เสียใจเรื่องนี้ได้เพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือลูกของฉันแต่คำถามคือถ้าเราตัดเหมือนกับมันตัดโอเคเราไม่ยึดมั่นมันยังเป็นลูกของเราต่อไปถ้าวันหนึ่งมันเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดความทุกข์กายทุกข์ใจไม่สบายกายไม่สบายใจแล้วมันกลับมาหาเราเราจะพร้อมรับมันเสมอเพราะอย่างน้อยมันก็เป็นลูกเรา แต่วันนี้มันต้องการจะเดินออกจากเราไปก็ปล่อยให้มันเดินออกจากเราไปแต่มันจะตัดเราจากลูกแต่เราไม่เคยตัดมันออกจากความเป็นลูกมันจะตัดตัวเองออกจากลูกของเราตัดเราออกจากความเป็นแม่ของมันแต่เราไม่เคยตัดมันออกจากความเป็นลูกเพราะฉะนั้นก็รักษาสภาวะใจว่ามึงจะตัดก็ตัดไปแต่มึงยังเป็นลูกกูเสมออย่างนั้นต้องเสียใจไหมก็ไม่ต้องเสียใจเพราะอะไรสุดท้ายความเป็นลูกเป็นแม่มันตัดกันไม่ขาดอยู่ดีมันเป็นเพียงวาจาในการตัดกันแต่ความรู้สึกทางใจเราไม่ได้ตัดไปเพราะฉะนั้นเขายังเป็นลูกแม้ปากเขาพูดแต่เขาก็ยังเป็นลูกสุดท้ายแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันก็ยังนอนเนื่องในสันดานหรือนอนเนื่องในใจเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องนี้ไม่ต้องไปทำใจอะไรคิดอยู่เสมอว่ามันตัดก็เรื่องของมันแต่เราไม่ตัดแค่นั้นเองอืม